เมื่อชาวกัมพูชาโชว์ศิลปะการต่อสู้แบบดั้งเดิมของเขมรงานนี้ทั่วโลกต้องตะลึงเป็นอย่างแน่นอนสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็มีเรื่องราวจากทางเพจของกัมพูชามาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับโดยทางเพจของกัมพูชาเพจนี้นะครับเขาก็ได้โพสต์วิดีโอศิลปะการต่อสู้แบบดั้งเดิมของกัมพูชานั่นเองนะครับเท่าที่แอดดูนะครับแอดก็คิดว่ามันไปคล้ายกับการต่อสู้ในภาพยนตร์ของไทยเหมือนกันนะครับเอาละครับซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนชาวกัมพูชาได้เข้ามาชื่นชมกันอย่างมากมายเลยนะครับวันนี้เราจึงได้หยิบยกคอมเมนต์ของชาวกัมพูชามาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มมาจากท่านแรกกันก่อนเลยนะครับโดยชาวกัมพูชาท่านแรกเนี่ยก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าศิลปะการต่อสู้ของเขมรดูน่าทึ่งมาก คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมาครับ พี่ชายของฉันก็อยากจะเรียนรู้เหมือนกัน คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมาศิลปะการต่อสู้แบบดั้งเดิมของเขมรของเรายังมีชีวิตอยู่คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมาฉันขอชื่นชมคุณอย่างจริงใจ คอมเมนต์ต่อมาครับสายพันธุ์เขมรวัดอังกอร์เยี่ยมมากคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าน่าจะพาไปโชว์นะน่าจะดูดีคอมเมนต์ต่อมาครับคนไทยทั้งประเทศนะต้องยอมรับเพราะว่ากัมพูชาน่ะแสดงได้ดีมากคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวไทยนะครับโดยท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าเพราะว่าดูหนังมากเกินไปก็เลยโชว์อะไรเลอะเทอะแล้วก็ขาดเทคนิคคอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับ ดีที่ค้นคว้าศิลปะการต่อสู้จากบรรพบุรุษ คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมาถ้าถ่ายหนังคลาสสิกเขมรเก็บไว้เป็นมรดกก็คงจะดีคอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมาถ้าฉันเป็นนักเขียนนะฉันจะชวนคุณไปแสดงที่นครวัด คอมเมนต์ต่อมากล่าวเป็นสั้นว่านี่นะดีเกินไปแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับศิลปะการต่อสู้ของมันยิ่งใหญ่ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าเนี่ยนะน่าดูมากเลยนะเมื่อไหร่จะทำเป็นหนังสักทีคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเขมรของเราน่ะช่างน่าอัศจรรย์จริงๆคอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมากล่าวไว้ว่าอีเสียมน่ะอิจฉาเขมร คอมเมนต์ท่านต่อมาครับเนี่ยนะช่างเป็นพรสวรรค์ที่แท้จริงคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าการแสดงที่ดีเพราะว่าเป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์คอมเมนต์ท่านต่อมาครับเป็นการถ่ายทำภาพยนตร์ฮอลลีวูดศิลปะการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมไม่มีศิลปะการต่อสู้ของชาติใดเทียบได้นี่นะมันน่าทึ่งสุดยอดศิลปะการต่อสู้ของเขมรคอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมากล่าวไว้ว่าเขมรของเราอาจจะดึงดูดความสนใจจากชาวต่างชาติเพราะว่าฝรั่งมาเที่ยวเขมรอยากรู้วัฒนธรรมเขมร คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมาครับจงทำดีต่อไปนะทุกคนชาวสยามกังวลว่าศิลปะการต่อสู้ของเราจะรอดชีวิตและโลกจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับของปลอมของพวกเขา คอมเมนต์ท่านต่อมาครับถ้าหากว่าเป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์เหมือนละครจีนมันก็คงจะดังมากแน่ๆคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเนี่ยนะทำให้เราแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมคอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมาครับมาเรียนศิลปะการต่อสู้เพื่อรับมือกับศัตรูบุกดินแดนเขมร คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมาครับฉันขอชื่นชมพวกคุณอย่างจริงใจ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าช่างเจ๋งอะไรอย่างนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าหากว่าทุกท่านชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป